ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับครูตูนเช่นเคยนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยที่สามนะคะ ในเรื่องที่สี่ เรื่องสุดท้ายแล้ว เป็นเรื่องความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ไปฟังกันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาสำรวจ ความรู้ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ ครูตูนก็มีคำถามอยู่ ห้า คำถามนะคะ คำถามแรกนะคะ นักเรียนเคยพบเห็นหรือเคยประสบอุบัติเหตุจากการทำงานหรือไม่คะ นะ เคยหรือไม่เคยคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่า ข้อที่สอง อุบัติเหตุที่นักเรียนเคยพบเจอน่ะ มันคือเรื่องอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่อง อ่า มีดคัตเตอร์บาด หรือว่าค้อนตอกตะปูหล่นใส่เท้า นะคะ อ่า ข้อที่สาม เพราะเหตุใด จึงต้องซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ เพราะว่า มันจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ชิ้นใหม่นะคะ อ่า มาข้อที่สี่ ระหว่างการลงมือซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ นักเรียนควรระมัดระวังอันตรายขณะปฏิบัติงานหรือไม่นะคะ ควรไม่ควรคะ อ่า ก็ต้องควรนะคะ ควรระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าหากเราขาดสติในการทำงานนะคะ เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อ่า ต่อมาข้อที่ห้า ถ้าไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ระหว่างการปฏิบัติงาน นักเรียนควรทำอย่างไรคะ อ่า เราก็ต้องศึกษาวิธีการซ่อมแซมให้ถูกต้องนะคะ ไม่หยอกล้อเล่นกันขณะทำงาน ไม่ควรประมาทนะคะ ควรที่จะมีสติและสมาธินะคะ ในการซ่อมแซมอยู่ อ่า เดี๋ยวครูตูนจะให้นักเรียนไปรับชมวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ ไปดูกันเลย
ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ทุกครั้ง ควรคำนึงถึงความปลอดภัย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงาน โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมก่อนใช้งาน ถ้าหมดอายุการใช้งานหรือชำรุดก็ไม่ควรนำมาใช้นะครับ สอง มีความระมัดระวังและไม่ประมาทขณะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซม สาม เก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบหลังใช้งาน ไม่วางเกะกะบนพื้น เพราะอาจสะดุดหกล้มได้ สี่ ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงานต้องรีบบอกครูผู้สอนหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ทันที เพื่อจะได้ช่วยประถมพยาบาลให้ทันเหตุการณ์นะครับ
อ่าเรามาทบทวนความรู้อีกรอบนะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะอ่าการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรืออันตรายที่อาจจะเกิดจากการทำงานนะคะ โดยปฏิบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะใช้ในการซ่อมแซม ถ้าหมดอายุในการใช้งานหรือชำรุด ไม่ควรนำมาใช้ ข้อที่สอง มีความระมัดระวังและไม่ประมาทขณะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซม ข้อที่สาม เก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบ หลังใช้งานไม่ควรวางเกะกะบนพื้น เพราะอาจจะสะดุดหกล้มได้ ข้อที่สี่ ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงาน ต้องรีบบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ เพื่อจะได้ช่วยปฐมพยาบาลในทันทีนะคะ อ่า สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับงานในวันนี้ ครูก็จะให้นักเรียนทำคำถามพัฒนากระบวนการคิดในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เขียนข้อหนึ่งตอบตอบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ